สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมและอ่านเนื้อหาจากช่อง AVP Motor ช่องของเราคือแหล่งรวมข้อมูลยานยนต์เชิงพาณิชย์ รถบรรทุกรถหัวลากเทคโนโลยีการขนส่งและประสบการณ์จริงจากการใช้งาน เพื่อให้ผู้ประกอบการคนขับรถและผู้ที่สนใจได้ข้อมูลที่ครบถ้วน เข้าใจง่ายและนำไปใช้ตัดสินใจได้จริงวันนี้ AVP Motor จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถหัวลากระดับเรือธงที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดรถบรรทุกหนักด้วยภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งเทคโนโลยีสมัยใหม่และการออกแบบที่ตอบโจทย์งานขนส่งระยะไกลอย่างแท้จริง เนื้อหานี้จัดทำขึ้นในรูปแบบโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปอ่านประกอบ รับฟังหรือใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงได้อย่างเต็มที่ รถหัวลากรุ่นนี้ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิดการขนส่งยุคใหม่ที่ต้องการทั้งพลัง ความประหยัดความทนทานและความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ตัวรถมีการออกแบบภายนอกที่ดูทันสมัย ดุดันและแฝงด้วยอากาศพลศาสตร์ที่ช่วยลดแรงต้านลม กระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟหน้าและไฟส่องสว่างถูกออกแบบให้ให้ความสว่างสูง เหมาะกับการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืนในเส้นทางระยะไกล ตัวถังและแชสซีถูกผลิตด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับน้ำหนักบรรทุกและแรงดึงลากได้อย่างมั่นใจ ตอบโจทย์งานขนส่งหนักงานโลจิสติกส์และงานอุตสาหกรรมหลากหลายรูปแบบ ในด้านของเครื่องยนต์รถหัวลากรุ่นนี้มาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบสมรรถนะสูง เน้นแรงบิดที่มาในรอบต่ำถึงกลาง ทำให้การออกตัวและการลากจูงทำได้อย่างนุ่มนวลและทรงพลัง เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานไอเสียสากล ลดมลพิษและช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในระยะยาว ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมีความแม่นยำ ทำงานร่วมกับระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพในทุกสภาพการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทางราบทางชันหรือการบรรทุกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมง ระบบส่งกำลังถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญ เกียร์ได้รับการออกแบบให้รองรับแรงบิดสูง เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่โดยเฉพาะในงานที่ต้องขับระยะทางไกลหรือการจราจรที่หนาแน่น อัตราทดเกียร์ถูกคำนวณมาอย่างเหมาะสม ช่วยให้รถสามารถรักษาความเร็วคงที่ ประหยัดน้ำมันและลดการสึกหรอของชิ้นส่วนระบบคลัตช์มีความทนทานสูงตอบสนองการใช้งานหนักได้ดีทำให้ต้นทุนการบำรุงรักษาในระยะยาวลดลง ช่วงล่างและระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักและแรงสั่นสะเทือนจากถนนหลากหลายสภาพ โครงสร้างแข็งแรงมั่นคงช่วยให้การควบคุมรถทำได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ระบบพวงมาลัย power ช่วยผ่อนแรงในการเลี้ยว ลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่โดยเฉพาะในการขับขี่ระยะยาวหรือการเลี้ยวในพื้นที่แคบ ระบบเบรกมีประสิทธิภาพสูงมาพร้อมระบบช่วยเบรกต่างๆที่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ทั้งในสภาพถนนแห้งถนนเปียกหรือการเบรกขณะบรรทุกหนัก ห้องโดยสารเป็นอีกหนึ่งจุดที่สะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง ภายในกว้างขวางโปร่งสบายมีการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ อย่างเป็นระเบียบใช้งานง่ายเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระของผู้ขับขี่ลดอาการปวดเมื่อยในการขับขี่ระยะไกล พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้ช่วยให้ผู้ขับขี่เลือกท่าทางที่เหมาะสมกับตนเอง แผงหน้าปัดแสดงผลข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลืองและสถานะต่างๆของรถ ภายในห้องโดยสารยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของคนขับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บของจำนวนมาก เตียงนอนสำหรับพักผ่อนระบบปรับอากาศที่ให้ความเย็นสม่ำเสมอ และระบบความบันเทิงที่ช่วยลดความตึงเครียดระหว่างการเดินทางไกล วัสดุที่ใช้ภายในถูกเลือกมาให้มีความทนทาน ทำความสะอาดง่ายและรองรับการใช้งานหนักในระยะยาว ในด้านเทคโนโลยีรถหัวลากรุ่นนี้มาพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัย ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการทำงาน ระบบควบคุมเสถียรภาพของรถช่วยลดความเสี่ยงในการลื่นไถล ระบบตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้ประกอบการสามารถวางแผนการใช้งานและการบำรุงรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงช่วยลดอุบัติเหตุ แต่ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของรถและลดต้นทุนโดยรวม ความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของถือเป็นจุดแข็งสำคัญ รถหัวลากรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่าย อะไหล่มีความทนทานและหาได้สะดวก โครงสร้างและชิ้นส่วนต่างๆผ่านการทดสอบมาอย่างหนักหน่วง เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานขนส่งในประเทศหรือข้ามพรมแดน ความทนทานนี้ช่วยให้ผู้ประกอบการลดเวลาหยุดรถ ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงและเพิ่มโอกาสในการทำกำไรในระยะยาว ภาพรวมทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่ารถหัวลากรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่รถสำหรับลากจูง แต่เป็นเครื่องมือทำมาหากินที่ถูกออกแบบมาอย่างรอบด้าน ตั้งแต่สมรรถนะความประหยัดความปลอดภัยไปจนถึงความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการยกระดับงานขนส่งให้มีประสิทธิภาพ ทันสมัยและแข่งขันได้ในตลาดปัจจุบัน ก่อนจากกันในวันนี้หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถบรรทุก รถหัวลากและข้อมูลยานยนต์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AVP Motor กดไลค์แชร์และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่เราตั้งใจนำเสนอให้ทุกคนเสมอ การกดติดตามของคุณคือกำลังใจสำคัญในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีหาดีต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป